สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยนะครับผมสรุปจากการใช้งาน Flair Espresso Pro 2 มา 1 ปีนะครับผมก็ตัวนี้ครบ 1 ปีแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวข้อดีข้อเสียของ Flair 58 ว่าในปี 2023 เนี่ยที่มันออกตัว 58 ที่มันเป็นตัว Preheat Electronic กับตัวนี้มันยังน่าใช้อยู่หรือไม่ครับ ตัวนี้ตอนนี้ยังขายอยู่นะครับผมในร้าน J Coffee นะครับที่มีเป็ดที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยก็ยังมีขายอยู่นะครับผมมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับ 11,000 นะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้ใช้งานมาครบ 1 ปี มันจะมารีวิวข้อดีข้อเสียสำหรับ Home Use นะครับผมไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรครับ นี่คือรีวิวจากการใช้งานจริงนะครับผม ก็จะเป็น manual Espresso นะครับผมขนาดไอตัวบาสเกตนะครับ ก็จะเป็น 45 มิลนะครับ 45.5 มิลนะครับผมก็เป็นขนาดที่ไม่ได้กว้างมากนะครับผมแต่สามารถที่จะใช้งานใช้ผงกาแฟได้ถึง 18-20 กรัมนะครับสำหรับคั่วกลางค่อนเข้มถึงกลางแล้วก็คั่วอ่อนนะครับผมถ้าแบบคั่วเข้มอันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับผมว่าผมส่วนตัวไม่ชอบคั่วเข้มแต่ จากที่ได้ใช้งานคั่วกลางค่อนเข้มก็คือมันจะล้นๆนะครับ ถ้า 18-20 กรัมนะฮะเพราะว่าบาสเกตมันเล็กนะครับผมแต่มันได้ถ้าเราใช้ตัว tamper กับตัวเกลี่ยหน้าเรียบกาแฟดีๆ ก็จะยังพอใช้งานได้นะครับ ให้มันแน่นแล้วก็ให้มันลงลึกเข้าไปนะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นหน้ากว้าง 45 แต่ความลึกมันลึกกว่าพวกบาสเกต 58 มม นะครับ ข้อดีของบาสเกตประเภทนี้ก็คือมันจะทำให้ body ของตัวกาแฟมันค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับผม แต่พวก flavor ไอ้พวกกลิ่นที่มันซับซ้อนของตัวกาแฟมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม ก็อันนี้ข้อดีข้อเสียแล้วแต่นะสำหรับตัวผมที่ผมใช้งานคือจะเน้นกินอเมริกาโน่กับพวกลาเต้ครับ ก็ถ้าเป็นลาเต้คืนนี้ ผมให้ถ้าคะแนนเต็ม 10 ผมให้ 9.5 ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมี body ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับถึงจะใช้พวกมือหมุนไอ้เนี่ยไอ้พวก K2 พวกนี้มันจะเป็น conical อ่ะเหมาะเลยครับผมชุดนี้นะครับผมก็ใช้ชุดนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะเป็นพวกเน้น body พวกกาแฟดมนะครับผมก็ชุดนี้นะฮะก็ไม่อันนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผมเป็น K2 นะครับ ก็ถ้าใครมีงบหน่อยก็ขยับไปพวก 1Zpresso K Plus พวกนั้นก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวข้อดีข้อเสียจากการใช้งานนะฮะ ส่วนข้อดีของตัวนี้อย่างที่บอกนะครับผม ถ้าใครชอบกาแฟนมผมแนะนำตัวนี้นะครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับตัวผมนะ Home Use อ่ะมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกาแฟแบบไม่ค่อยจะรสชาติไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มี preheat ในตัวผมก็กะว่าประมาณถ้ากาแฟคั่วกลางจากปกติ 90 ผมก็ปรับอุณหภูมิไปที่ 95 นะครับผมก็ warm กระบอกสัก 2 รอบหรือว่า 1 รอบ ถ้าไม่อยาก warm กระบอก ผมก็ใช้วิธีการ ต้มน้ำอุณหภูมิ 100 ไปเลยนะครับ ก็เวลามันตกอยู่ในกระบอกมันก็จะเหลือประมาณ 90 กว่า 95 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในตัว Flair Pro 2 นะครับ ก็คือมันพกพาสะดวกนะครับผมมีกระเป๋าด้วยครับ เวลาที่เราจะไปต่างจังหวัด เดินป่าอะไรพวกนี้แค่มีกระติกน้ำร้อน แล้วก็พวกกาแฟก็ใช้แบบพกพาก็ได้นะครับ ไม่ต้องแบบใช้เครื่องตาชั่งอะไรก็ได้ เพราะว่าผมใช้งานมาสักพักอ่ะไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับตาชั่งผมจะกะไอ้พวกแก้วที่มันมีเกจข้างๆอ่ะนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของใครที่ชอบกาแฟแนว body หนักๆหน่อยแต่ flavor ก็มีนะครับ แต่ไม่ได้ชัดซับซ้อนนะครับก็คือ สมมุติว่ากาแฟถ้าเราอยากได้เปรี้ยวมันก็จะเปรี้ยว แล้วก็มันจะค่อยๆมี flavor นิดหน่อยนะครับผม ถ้าเราใช้งานแบบเข้มมันก็เข้มไปเลย แล้วก็มันจะมีแบบ body ตามมาแล้วก็ flavor มันก็จะค่อยๆตามมานิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้แบบชัดเจนเหมือนพวก drip เหมือน 58 นะครับไอตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันบาสเกตมันจะเป็นขนาด มันจะลึกนะครับผมมันจะไม่ได้เป็นเหมือน 58 ที่มาตรฐานทั่วไปใช้งานนะครับ มันก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับผมก็อร่อยนะครับผมแต่ใครที่ชอบแนว flavor จัดๆอ่ะผมก็เคยใช้งานกับไอตัวเนี้ยไอตัว Mischief นะครับผมที่เขาเคลมว่ารสชาติจะเหมือน CMD นะครับ ก็จะออก flavor ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับสำหรับใช้งานกับ Flair Pro 2 ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมใช้งานจริงแล้วก็ใช้งานมา 1 ปีกว่าแล้วครับสำหรับข้อเสียก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับผมก็มัน ถ้าใช้งานแค่ home use อ่ะผมไม่คิดว่าจะเป็นข้อเสียในการใช้งานแก้วถัดไปอ่ะมันจะช้านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ช้าอะไรมากนะฮะ สมมติว่าเราใช้งาน เสร็จนะครับแล้วก็ ผมจะ ยืดอันนี้จนสุดนะฮะ ไอตัวเกจตัวนี้จนสุดแล้วก็ ผมจะหาอะไรช่องอะไรที่มันเหมือนไม้อะที่มันเสียบตรงนี้ได้เอาเกจออก แล้วก็จิ้มไม้ลงไปในนี้ครับให้มัน น้ำมันจะออก เยอะที่สุดนะครับเวลาเราเอาออกเนี่ยมันจะเอาออกผงกาแฟง่ายนะฮะ ก็อันนี้คือทิปเล็กๆน้อยๆจากผมก็ดูจากในช่องของ Flair Espresso Official นะครับของอเมริกานะฮะ ก็ใช้วิธีหรือว่าจะเอานิ้วอ่ะเอาออกบาสเกตตัวนี้แล้วก็เอานิ้วดันไอตัวเนี้ยให้น้ำมันออกก่อนที่เราจะเอา กาแฟออกนะกาแฟหลังจากที่เราสกัดออกนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้เกจเดิมอ่ะไอ้นี่คือผมเปลี่ยนมาใช้แบบสเตนเลสครับของเดิมเกือบทุกคนนะถ้าใช้งานแบบนานๆไปอ่ะ ไอ้ตัวตรงนี้มันจะร้าวนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็น พลาสติกนะครับผมอันนี้คือสามารถที่จะหาได้นะครับในกลุ่มพันกว่าบาทนะครับไอ้ตัวนี้คือใช้งานง่ายแล้วก็มันจะหนัก เวลาเรากดอ่ะมันจะเบากว่าตัวที่มันเป็นพลาสติกของเดิมเยอะนะครับแล้วก็ ข้อเสียของไอ้ตัวนี้คือมันร้อนนะครับแต่ไม่ได้ร้อนแบบจับไม่ได้นะครับมันก็พอจับได้นะครับถ้าใครใช้งาน เปิดร้านก็อาจจะต้องใส่ถุงมือนะครับผมเวลาเอาเกจออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ไอ้พวก วัสดุก็ดีนะครับผมแต่เป็นของถ้าคนที่ใช้ของเดิมถ้าซื้อมามือหนึ่งอ่ะผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับผมมือหนึ่งเก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันใช้งานดีดีมากนะครับแล้วก็มันทนเพราะมันเป็นสเตนเลสก็เหมือน Flair 58นะครับ ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะ กดค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมอันนี้ที่ผมใช้งานนะครับผม ก่อนที่จะเปลี่ยนจะเป็นไอเกจวัดตัวนี้หนักมากนะครับผมต้องกด2มือแล้วก็ต้อง ใช้ ตัว น้ำหนักของตัวด้วยนะครับเพราะว่ามัน ผมเข้าใจแต่ว่าไอตัวบาสเกตมันจะ มันลึกนะครับผมต้องใช้น้ำหนักหน่อยนะครับเวลากดนะครับผมก็กด ใช้เวลาจะกดนิ่งอ่ะยากมากนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์นะครับแต่ใช้งานไปนานๆก็จะชินนะครับผมเพราะว่า ข้อดีของบาสเกตตัวเนี้ยรสชาติมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับผมจะไม่เหมือนไอ้58เพราะว่า มันจะเน้น body นะครับผมมันจะไม่เน้น flavor คือผมชิมทุกวันเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันมากถึงแม้ว่าไอ้เกจวัดไอ้ตัวนี้มันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะว่า ตัวมันเล็กแล้วก็กดยากนิดหนึ่งนะครับผมก็ แต่ถ้าผู้หญิงอ่ะผมไม่แนะนำนะ <laughs> เพราะว่ามันหนักอ่ะแต่ถ้าคนที่ไม่ค่อย ซีเรียสกับการวัดความดันที่ผมบอกว่าหนักก็คือ ใช้แรงดันที่ 9 บาร์นะครับผมถ้าแบบ5ถึง6 7 7 6 บาร์ประมาณนี้ไม่เกิน 7 บาร์ก็ยังใช้งานได้สบายๆนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่ชอบ แบบรสชาติที่มันเข้มข้นน่ะที่ต้องใช้บาร์สูงถึง9ถึง10 บาร์ก็ไม่มีปัญหาเลยครับผู้หญิงก็ใช้งานได้สบายนะครับที่ผมดูในรีวิวของ Flair Espresso Official ของอเมริกาเขาก็ใช้งานประมาณ6ถึง7 บาร์นะครับไม่ได้ใช้งานแบบ9ถึง10 บาร์คือมันจะ ข้อดีของที่มันมีเกจวัดคือมันจะ ควบคุมแล้วก็ ทำให้รสชาติซับซ้อนเนี่ยใช้งานได้หลากหลายมากนะครับไอตัวนี้ไอตัว เกจตัวนี้นะครับผมก็ไอในส่วนของเกจใช้งานกี่บาร์ รสชาติเป็นยังไงผมจะไม่ขออธิบายตรงนี้เพราะว่ามัน อธิบายยากนะครับผม ในส่วนของข้อดีข้อเสียอย่างก็คือ เวลาไอ้ dosing ตัวนี้มันลึกมากนะครับเวลาเราเกลี่ยผงกาแฟมันจะไม่ค่อยมองเห็นนะฮะ ถ้าใครสั่งแบบของแต่งที่มันไม่ค่อยสูงก็น่าจะ ตอบโจทย์กว่านะครับเพราะว่า เวลาผมเกลี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะไอตัว dosing ตัวเดิมของเครื่องนะครับ ก็อีกข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้ก็คือสำหรับคนบางคนที่ผมบอกมันไม่ใช่มันจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้ก็คือ ไอตัวเนี้ยที่ผมติดมานะครับผมก็คือเพราะว่าไอตัวกระบอกมันจะไม่มี preheat ก็คือไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิน้ำได้นะครับผมก็เลยติด ไอตัวสติกเกอร์ที่มันจะ รู้ว่าสถานะของ ไอตัว กระบอกตัวเนี้ยอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ก็หาซื้อได้อันนี้คือ สะดวกมากนะครับเวลาเรา warm กระบอกมันจะขึ้นนะครับตัวนี้ครับจะขึ้นสีฟ้าสีเขียว ถึง100เลยครับผมก็อันนี้คือไม่ใช่ปัญหานะครับผม ก็โดยรวมก็ผมว่ายังน่าใช้สำหรับคนที่ออกใช้งานต่างจังหวัดบ่อยนะครับแล้วก็อยากได้ home use ที่ราคาเบาๆนะครับผมก็ ไอตัวนี้ดีกว่า ตัว SP 300ที่ผมเคยใช้เยอะมากนะครับผม จะไม่บอกว่าตัวโมเลยครับผมคือตัวเดิมที่ผมใช้ก็คือแค่ซื้อพลาสกรีนแล้วก็บาสเกต53 มม.ไอตัวนี้ยัง ผมว่ายังกดได้รสชาติที่มันอร่อยง่ายกว่านะครับเพราะว่ามัน ด้วยที่มันเป็นแรงดันที่มันมีเกจวัดแรงดันที่มันใช้งานที่9ถึง10 บาร์ได้อันนี้คือข้อดีนะครับผมแล้วก็ ตัววัสดุมันนะก็ค่อนข้างที่จะเป็น manual เอสเปรสโซ่มันจะเป็นเหมือนเครื่อง machine แหละเอาง่ายๆคือ machine ที่มันกดด้วยมือนะครับผมก็ สำหรับใครที่ มีงบหน่อยผมแนะนำให้ขยับไปตัวนี้ดีกว่านะครับผมนะครับ เพราะว่าผมก็ จาก SP 300 เหมือนกันนะครับผม Moka Pot SP 300 แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผมไอตัว Flair Pro 2 นะครับผมก็ ถ้าใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมว่าใครที่กำลังสนใจตัวนี้อยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม คลิปนี้ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ